โมกข่อยก็ให้โมกข่อยตั้งหลักได้ไหมใหญ่ ก็จังว่าย้อนบ่ท่านแข็ง อืม ไปหาหมดหาหมอแล้วเขาว่าเป็นฝีพะนะแม่ ฝีกับผีพะโลอยู่ใต้หำนี่ว่าบ่ยำบ่อายดอกเนาะ
มันมันเป็นจังได
มันเป็นที่แรกมันก็ปวดเนาะใหญ่ ปวดกะซี่มือหามือผู้ใดเขาก็บ่บอกไผเนาะเขาก็อยากอายคน มันปวดแห้งซะแท้มันก็อดไปหาหมอบ่ได้เนาะ หมอก็เลยถามกูก็ย่างปั่นเป็ดผู้นี้ใหญ่มันปวดแห้งเนาะ ย่างไปหาหมอ คุณเป็นอะไรมาคุณธีรวัฒน์ปะนะยากหมอมันปวดแล้วมันไข้อยู่รอหำนี่ปะนะ อ้าวไปเปลี่ยนผ้าถุงมาเรื่อยหมอดูสิปะนะ ว่าเดี๋ยวเปิดมาพยาบาลกับสามสี่คนอยู่ทางในเนาะหมอใหญ่ผู้หนึ่งเนาะ เออผู้ยาผู้ยิ่งผู้ใดพยาบาลก็ได้เขาเปิดหำแล้วเบื้องเลย <laughs> โอ้ ไม่บวมเฉพาะฝีนะ <laughs> คุณธีรวัฒน์ปะนะ หำกับคอยก็บวมปะนะ จักสิวางได้เนาะ แบบนี้ต้องผ่าปะนะ มันบ่เป็นสันเดคุณหมอ ฝีนะมันสิบวมอยู่ดอกแต่ว่าหำกับข้อยนั้นมันบวมอยู่แต่เก่าสันเนาะ พาอยู่สามมือนอนโรงพยาบาลนี่แม่โอ้จะมาเป็นแนวใดฝีคันทสูตรปะนะ <laughs> พัดลงเฟซไปแล้วผู้นั้นก็เป็นผู้นี้ก็เป็นเออกูมีมูอยู่ดอกสันเนาะ เออแต่ว่ามันก็เป็นพระโลภซ้ำกำปั้นนี่แม่แม่ เออบัดนี้เขาก็ใส่ทออยู่ใส่แพมเพิดไว้นี่อยู่นี่ <laughs> เออ
เอาเดี๋ยวนี้ใส่แพมเพิร์ดมัน
ครับ
เขาแห่งซาว่าเจ้าใส่ลงหำ
โอ้ยเนาะ
ข้อยก็งึดอยู่ดิ เออฟ้อนรับกันล้ำน้ำกันข้อยก็ล้ำคือกันแม่ข้อยคือบ่ใส่ลงหี
นี่นะ มันบ่มีดอกใส่ลงหีวะเนี่ย <laughs> บ่ข่อยนายหลาย <laughs> ยกแรกแหกมานไหวอ้อยยกคู่ละเนยแม่บุญหลายไสเงาบุญหอดหยอดเกี่ยวอยู่ดอกเนี่ยคณะสัตยาเจ้าภาพอีเมแดงแม่ละตีก็เป็นห่วงเป็นห่วงเด้ยันว่าได้ป้าการมางานเนี่ยล้ำหาหันเลยแม่เออก็ย้อนไปพอสมควรเฮานี่ล่ะเนาะอีแม่เนาะรองมาล่ำกับบุญรักษาอยู่ดอกอีแม่เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นหันไม่ใส่เนี่ยเต็มยกไว้เหนือเก่าทไว้เหนือหน้าผากซะก็ไหลแม่มาลองมาล่ำขึ้นหันมาจังสี่ผู้ใดบ่ไหวถึงเพิ่นบ่ระลึกถึงเพิ่นแสดงว่าลูกศิษย์ผู้นั้นลบศาสตร์ประมาทคุณเรียกแล้วว่าสิดังสิดีสิเจริญไปทางหน้าบ่ได้มือสิบนิ้วที่ระวัดขอยกไว้เหนือเก่าทไว้เหนือหน้าผากเพิ่นว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืนยาฝ่าบืนโตเป็นคนผู้น้อยย่ามดิศกสีต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไหว้ว่าหาเถิดทุนมันจังแมนเพิ่นว่าลูกเต้านี่ลืมคุณพ่อคุณแม่ในเพิ่นว่ามันบ่ดี ลูกศิษย์นี่ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ตายดอกเนาะแม่เอ้ยคนดีไปใส่กับบ่ตั้งแต่หมู่ยาสะเป็นคนลูผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำน้องอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าศิษย์น้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำครูผู้ใดดูผู้นั้นได้เถิดทุนไว้ จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ หูจักนั้นหูจักนี่ทุกสิ่งบ่มีเสียส่วนมุขาบ่มีสิลืมคุณสิเถิดทุนบูชาไว้บ่คือคนบางคน สอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเทียงแม่เอ้ย ลำจนมีชื่อเสียงจักไผสอนตั้งแต่เขาบัดความเว้า เพิ่นอยู่ดาว แม่แดงเอ้ยส่วนตัวผมที่ระวัดบ่เคยเว้าก้าวราวดูถูกให้เสียหายลำมือนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรานิโลกมาแนมนำซองพังเห็นแจ้ง มาเป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟแจ้งสว่าง คุณครูบานำทาง เป็นแสงไฟนอส่องแจ้ง ให้ลำร้องแม่นมวนดีพระคุณเอ๋ย นอ น้ำสาธุ ไหวอ้อยยคู่เนาะแม่คอยเป็นคอยไปคอยมาเอามาหลายคนเด้อบัดนี้ <laughs> มาแต่ใส่อีก <laughs> บ้านหนึ่งมีผู้หนึ่งบ้านหินแห่เขาจะได้มาหลายคน <laughs> เบิ่งซอยน้องเนี่ยเด้อ ผู้ใดบ่มีผัวกะอยู่หน้าหันกะบ่มีเมียคือกันฝากพิจารณาเนี่ยเด้อ <laughs> เอามือสิบนิ้วธีรวัฒน์หันมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้น้องแม่เจ้าภาพพ่อเจ้าภาพเฮาก็ดีพี่น้องเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่เฮาก็ดีสู่เก่าสู่ใหม่ก็ดีธีรวัฒน์ก็ขอกราบขอไหว้กราบนี่ไหว้นี่ไหว้เพื่อหยังไหว้เพื่อแผ่เมตตาจิตเมตตาใจเพื่อลูกลูกหลานหลานหมอลองหมอลำทั้งสองเฮ็ดสลางพางพาดเฮ็ดบ่จบบ่งามเม็ดบ่ถือกหูถือกตากะวังว่าพ่อแม่พี่น้องเสียไพ่ลูกอภัยหลานเพิ่นก็ยังว่าหายก็อย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเป่ายองไอ้ไว้หูฟังหูเบิ่งสะก่อนเด้อแม่เด้ออดสังแอนกินคาต่างขิงดอกอีแม่อดสังแอนกินลิงต่างกระต่ายอดมาฟังธีรวัฒน์คนผู้ดีพร้อมหมอลำหอมจันทร์คนผู้หายไว้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี สิบบันซาหาบันลือดอกอีแม่ หมอลำธีรวัฒน์เราไปลำใส่ไผ่กับบ่เคยลำใส่หอมจันทร์ดอกวะนะอีหอมจันทร์ไปลำใส่ไผ่กับบ่เคยลำใส่บักธีรวัฒน์ดอกวะนะถ้าจะว่าใหญ่ลำใส่กันดีเข้ากันดีคู่เฮานี่ปะนะคู่พระคู่นางหมอลำคู่ขวัญปะนะเออคณะสัตยาเจ้าภาพเพิ่นก็บ่เอาคู่อื่นแล้วบักธีรวัฒน์กับอีหอมจันทร์นี่ล่ะปะนะเออสิบบันซาหาบันลือถือมือลำดีเขาก็ซาซาว่าหมอลำผู้ใดใหญ่วังบ้านนี่ก็ซาว่าชัยภูมิก็ได้ซาว่าหมอลำ <laughs> ถือมือลำบดีเขาก็ซาคือกันเนี่ยซาว่าหมาลำไปบุนี่ มาบ้านหินแห่เฮาที่นี่จะสิเป็นซาวาหรือสิเป็นซีวีบ่กล้ารับรองห้องตัวให้มันเป็นซาวาหมดแล้วเด้อผู้สาวโกสุมเฮาเด้อคุณอยู่กับพี่กับน้องผู้มาฟังร้องฟังลำนั่นล่ะครับเพิ่นว่าหมอลำสีดีได้อยู่กับคนฟังบ่นะแม่หมอลำสีดังได้ก็อยู่กับแรงเชียร์แรงใจของพ่อแม่พี่น้องอ้าวพี่อ้ายยืนทาโดนแล้วลุยไปเลยเสียให้ <laughs> โอ้ย ขาสิลงเลียดเลียดสิลงขาเด้อพี่อ้ายเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อ โอ้ยมีเหามีเหา สินแสดงเขาซื้อๆใหญ่เจ้ามาจับไปมุมมาพักแค่ สินแสดงเขา
ศิลแสดงศิลแสดง บักนี่กับอีนี่มันหูจักว่าศิล
มันหนูจะกันบอกกับมันถามกันมันสมมติกัน ธีรวัฒน์มาแล้วมาแนวมันไปไวมาน้อยมันไปหวานมาเอาแนวหมอลำหอมจันทร์คนขี่ข้านไปไว้แต่ตื่นสวย สีปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมาหยามบัง พี่หอมเอ้ยเข่าขึ้นเราจังเห็นเจ้าเถือเดียว ดอกกระเจียวจนว่าแหล่จังถือแพร่เข้ามาไม้น้องน้อยจนว่าไล่หัวนมดำปีปีจังมาพ่อเจ้าเถือเดียวครับมึง เอาสู่เขาพอ เอาเริ่มมีละครับเอาซ้ำนั่นเบาซ้ำนั่นสากลนอละลุงเบาซ้ำนั่นสากลนอลุงจุงก่อนละครับผู้ฟังมันเยินมันเยินละสิเดินไปนาเดินไปนาไปหาก่อนสอนต่อเดินไปนาหาละก่อนสอนต่อเอาละโนหานี่ข้าฟังมันบอลเดินในวันนี้ประทำบุญหนุนทรงได้วันนี้ประทำหนุนโซนิมรสงท่านจะทบายเขาสิ่งของฮิตถึงก็บาลักศาสนาพุทธปอและสูพุทธจิตใจแมนจิตใจแต่งท่านาไม่พร้อมคนนั้นเดือละมาหอมมาหุ่มมาหุ่มซุ่มเซลเนียนอ่างกระปังนันนานั่นเรียกว่าเจ้าคุดเพชรแต่ทบายเขารับพรพร้อมยัดลาบคำมาหิมินาเพิ่นยัดถาแมนซับพี่แมนซับพี่กาพันลุงไว้อนุโมทนายนายก็มีใจเพเบกระแสทำสับสิ่งดีพร้อมสุคนผู้ตะตุนจะภาพยิ่งใจดีผู้ตะตุนจะภาพยิ่งใจดีขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเร็ว เจ้าภาพจงเจริญ สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาในคำคืนนี้รวยบุญรวยกุศลในรวยศีลรวยท่านรวยแล้ว ก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปเงินไหลนองทองไหลมานะครับงวดสิไม้ถือสามตัวจังๆซะเด้อซา ผู้มาฟังร้องฟังล่ำคือกันนะแม่เด้อ อายุวันนะสุขังพลังเจ็บแข้งปวดขาไก่สวงให้เศร้า สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ทำเอง เพื่ออยากมวนอยากซื้อออกมาฟอดน้ำลูกไส้ลูกสาวเด้อแม่นะ เอาเด้อนะเป็นหลักผู้ตั้งตนผู้ตั้งตนจะภาพนี้ใจดีถึงบูตาถึงบูตีถึงบูตีถึงละมาเรียนหลอนหลอนสดให้กะมีใจพร้อมพระบาลำบากทุกข์พระบาลาละหลอนอ่อนไว้เพิ่นอยากได้วังเพิ่งกองบุญเพิ่นอยากได้กะบาเพิ่งกองบุญแม่นเหตุทูนแม่นลุงไปแม่นลุงไปกะเพิ่นละบุญหนุนคำหานั้นนึกละมาลำมารองมารกะเป็นเงินไหลสะบอยนั่งเดือดละวดีกวงใหญ่หลวง พี่สาวคนสวย สวยวันสวยคืนนะครับ ให้ได้ผัวเศร้าคนบนใหญ่เลยสาธุ เอาเริ่มเมล่ะครับผู้ทักทวงผู้ทักทุรหามาขัดใจก็บอกมีไผขัดพวกกระทะละไขหรือไผมีนั่นเออแต่ใจใส่เหลี่ยมใส่เหลี่ยมว่านำกันถูกหอมเฮ็ดนั่นนานั่นเร็วอีหยังละก็ผมเห็นไว้ไว้ตามจัดเข้านามาแดงแขกทางไหลผู้ละมาโฮมแม่นปัจจัยแม่นปัจจัยบาอิ่มนำเต็มที่ที่รำวัดลามาลำมันนี่สาวหันจอมสาวหอมจันลามาลำมันนี่บ่ได้คนเป็นหมูการเลี้ยงดูเด้อแม่นรับตอนรับตัวเตรียมหอมสู่เน่ ผู้เซลลามารำไม่มีผู้เซลลามารำไม่มีสิ่งของดีๆก็หันยกมาส่ง เรื่องยกครูก็ตรง เรื่องยกครูก็ตรงแล้วผมตกลงแต่งตัวถ้าได้เสร็จสับละกมาทันใจเสร็จสับละกมาทันใจแล้วแสดงเร็วไว้ก็ไม่นานก็รอแสดงเร็วไว้ ไม่นานเกินรอ ขอบคุณนะครับ พอเสร็จเร็วพอเสร็จเร็วมาแนวใดโหบผู้ถึงคุณอย่างเรามาถึงคุณกูก็ตาให้มักโลไปคอยท่าเบิ่งเฮาอุ้มลูกตะวันน้อยอ่อนนอนตักอยากหูจะมาเดินแม่นหมอลำหมอลำโมที่ลำมันนี่ลำที่บรึงให้ไปถึงใจหรือบ่นวันเอ่ยยาย เอาเริ่มเมพากันล้อเด้อแม่นอยู่ทว่าโดนแล้วนางคอยลาบเสาซ้ำหน่อยสิงสิงหูเซลสาวซ้ำหน่อยสิงสิงหูเซลนางเป็นเทวเด้อแม่นเลียงรายเรียงรายเรียงรายเรียงระกะพองสุดท้ายข้าไปลาถึงสับทุมาลำเตรียมคืนโอ้ถึงผู้กับมาถึงผู้ห้องผู้ห้องซอยทากะเรามีนอกจากนี่ไปซุ่มบ่าวซุ่มสาวเพิ่นน่าละดือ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 เดือลงเดือกะพากันคุยสิ่งสมดีสัมพองฟังลำเดือแม่นถึงเบาถึงบ่ไปคุยสาวนำนี่ผู้ใดมานำมีผู้บ้าบ่กำบ่บ่กล้าบ่ห้อยยิ้มเบิ่งเอา เซ็กซี่ที่สุดเลย เซ็กที่นี่ซี่ที่ไหน แม่ห่างแม่ห่าง เอาเด้อละแม่ลามาย้ำผู้เฒ่ายำผู้เฒ่าท่ามาทาเลียวนี่ย้ำผู้เฒ่าท่ามาทาเลียวนี่พิงเลี้ยงกระเบิงลำเทิงห่านหวานตั้งเสพแทนเสียงเบาอ้อยนวลเอ่ยยาย เอาเริ่มเมยิ้มน้ำดื้อใส่กันหน่อยหน่อยมีละเงาถูขิงมิดอิงติบาลาบอนฟังลำมิดอิงตีขาบาลาบอนฟังลำอยากหูจะมาเด้อละแม่นความนำความนำลาพากันเบาซุ่มกินเหล้าเฮฮากันใหญ่ซุ่มกินเหล้าเฮฮากันใหญ่ให้นั่นดื้อ พี่ไหมพี่ไหมเอาแล้วหยับออกห่างๆในมุกข่อยย้อนมาถือกัน หันลงไปบัดได้ก็ย้อนมาถือกันย่ำผู้ไปก็ได้
เจ้าก็อย่าไปแนมเรา
มันอดบ่ได้นี่ละ มันเป็นน้ำเจ้าเอาลงมาน้ำนั่นนะ ไม่ได้หันไปทางพี่ดอกจ้ะ ให้นันนาไปนันนานานาให้นันเดไปนาละเดนาละเดให้เห็นใจเดระแม่นละบ่เท่าผู้ถ้าได้ซุ่มเจ้าหูกินผู้มักฟอนละก็ผู้มักดินผู้มักดินดินใส่ไปเลยผู้มักดินดินใส่ไปเลยยาบังซุ่มละบ่นังฟังทางกล ทางกลละบ่คนเฮานี่คนเฮานี่บ่คือกันดอกแม่เฮานี่บ่คือกันดอกแม่บาเกละบ่เท่าไว้รุ่นโบราณผู้ลังคนก่อนสีออกเด้อละแม่นจากปากกามาเบิ่งลำก่อนต้องถอนเด้อละแม่นจากเกมจากเกมน้ำมาฟังลำใดผู้ลังพ้นกำลังไว้เด้อละแม่นบาเผายามสังยามนี้เล่นหากจับเด้อละแม่นหมู่มีมุมมีพวกกันเร็วจังมา บ่ลูกขึ้นฟอนแนมเบิ่งบ่อยู่ทางหลังนี่เด้อ ดากผู้ฟอนกับดังผู้ดังฟังอยู่จูกันนะโลด อย่าถอยไปได้ไหม ดึกหนาเด้อผู้ฟอนเขาดึกหนาเด้ออย่าถอยหลัง คำหนึ่งว่าถึงคำอีสานคำหนึ่งถือและคำอีสานที่คนโบราณในกล่าวไว้เงินทองก็ไม่เป็นของใครเงินทองก็ไม่เป็นของใครย่อมผัดกันใช้และผัดกันชมหากมีปัญญาไม่สมบูราไม่โศกตรมมั่งมีสดชื่นสุขสมและสบายอารมณ์ตลอดไปสบายอารมณ์ตลอดไป สมบัติอันเป็นกสารสมบัติอันเป็นกสารคือศีลและทานอย่าได้ไถ่ถอนปัญญาไว้เป็นดังอาภรณ์ปัญญาเป็นดังอาภรณ์ช่วยถอดช่วยถอดในตัณหาพาจนถอดช่วยถอดในตัณหาพาจน สู่คนจงมาสร้างสู่คนจงมาสร้างทางสวรรค์ให้มานของยามสีลืมเด้อพวกพี่น้องปองสร้างแม่นห่วมกันนับแต่มือนี่นั่นสีหันอวยไปทางดีแม่นสีนี้ไกลกันบอกกี่วันสิคืนโคงเมน้ำโขงเด้อได้ยังบ่แห่งผู้พาเด้งยังละบ่ทันลมผู้ปล่อยลมยังละตั้งจูกู จูกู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 สิโสทิมแม่นห่างกันสันดอกวนานีนวลนาลาลานีนวลนาวาสนาวาสนาก็บ่ได้วาสนาวาสนาก็บ่ได้มันอกในในหัวใจไผมันอกในในหัวใจอายหัวใจอาย สวดๆให้เจ้าของนะครับ